เมื่อวานนี้เราได้รวบรวมไอดอลที่อายุน้อยๆนะฮะ พวกเพิ่งเข้าวงการมาใหม่ๆ
<laughs>
มาถ่ายนี่เลยฮะเป็นปลา
เออ อ้าย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ใส่เวดดิ้งกันเหรอ
เดี๋ยว
ไม่ใช่ค่ะพี่ย่าเบาหน่อยค่ะ
ให้ดูภาพก่อนว่าคืออะไร แล้วค่อยถ่ายว่าถ่ายอะไรกัน
เฮ้ยเมื่อกี้เดี๋ยวเมื่อกี้ทำอะไรกันอะ
ก็ทักทายทุกคนปกติอย่างเงี้ยเหรอ
มางานเดียวกันพอดีมางานเดียวกัน
คนกอดกันงานเดียวกันถ่าย
เมื่อวานนี้ถ่ายโปรโมทงาน Pepsi S2O ให้คุณผู้ชมได้เห็นว่า 4 วันมันมีธีม 4 แบบด้วยกัน
ใช่ค่ะ
ครับ
มันมีธีมทั้งหมดนะคะ 4 แบบธีมแรกนะคะ White Laboratory ค่ะเป็นพี่โดมกับเมทันนะคะ
นี่ไง
เป็นธีมคู่รัก อันที่ 2 นะคะ เป็น Bubble Experiment
นี่ไงเป็นกิฟต์ใช่ไหมครับ
เป็น
เออนี่
กิฟ เดี่ยว บี้เดี่ยว มาเดี่ยวก็เปรี้ยวหรือเท่ได
เอ้ย
เผอิญมางาน
้
อ้าวแล้วงานเดียวกัน
เดียวกัน
บังเอิญ
แล้วทำไมไม่ถ่ายคู่กันบ้างอ่ะ
เอ้
ก็เขามาเดี่ยวมา
ย
คนเดียวก็เท่ได้ไง ไม่อ่านไม่ฟังชื่อธีมเลย
เออ
โดกับเมทัลนี่มาถ่ายเป็นธีมแรก Bubble
White
White Laboratory
Laboratory ของกิฟ
เออ
ห้องแลบสีขาว
ใช่ เออ นี่
อันนี้ถ่ายสนุกสนุกสนุก
ของเราอันนี้ถ่ายเล่น
โอ้โห
<laughs> ธีมที่ 3 นะคะ Dangerous Chemical ค่ะ เป็นธีมเพื่อนสนิทพากันมามัน มีพี่เอมมี่กลิ่นประทุม พี่เอมมี่มรกตพากันมาแบบเป็นเพื่อนซี้
อื
อืม
มาแซบธีมสุดท้ายเป็น
ม
Water Color Splash มีพี่วูดดี้ พี่คิด แล้วก็พี่การพี่เอมมี่มรกต
อันนั้นคือธีม
อ่า
คือแบบเป็นแก๊ง
เหมือนกับเพื่อนๆมาสนุกกันได้อะไรประมาณนี้นะครับ
ครับ
สนุกมากเลย
นี่เออดูน่าสนุกเลยเนี่ย
สวยมากเลย สนุกมาก
คือคุณคิดดูสิแค่มาถ่ายกันอ่ะมันสนุกขนาดนี้
ฮะ
เนี่ยดูดิตืดมากแล้วเปิดเพลงกันตืดมากเลยอ่ะ
อ่าฮะโอ้โห โอ้โห
และนี่ใครรู้ไหมก็คือ
แซ่บมาก
ตอนนี้นางแบบที่น่าเปรี้ยวที่สุดวินผู้ชนะจากเวที
ใครอ่ะคุ้นๆละ
The Face ไม่รู้จักได้ยังไง
อื ม
น่ารักมาก
แล้วดูดิดูดิดูดิสนุกมากนี่คือเบื้องหลังนะอย่างกับเปิดคอนเสิร์ตกันเองอ่ะ
นี่
โอ้โห
แล้ววันจริงจะขนาดไหนเนี่ย
แล้วดูดีสวยมาก
ดูสิ
นะครับ
สนุกสนุก
4 ธีม4แบบ 11 12 13 14 เมษายน
ฮะ
โอ้ยโอ้ยดูดิฮอตมากเลยอ่ะ
นี้
นี่
สวยจังเลยอ่ะ
เอ้ยเซ็กซี่อ่ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเปลี่ยนภาพขอแช่ไว้นิดนึง เมื่อวานนี้พอเห็นพอนั่งทำงานอยู่เนี่ย
ครับ
แล้วเงยหน้าขึ้นไปเลยเฮ้ยใครวะก้นสวยมากเลยอ้าวกุ๊บกิ๊บ
นี่
แล้วก็เพิ่งรู้
ก้นนางดี
บอส
เราเพิ่งรู้ว่าพิธีกรของเรามีดีเหมือนกว่าชาวบ้านหลายคน
เหมือนกัน
มีหน้าแหละผู้ชายถึงชอบ
เนอะ
โอ้เบาหน่อย
แซ่บขนาดนี้
ผมเห็นในกองถ่ายเมื่อวานผู้ชายบางคนเนี่ยมองก้นกิ๊บอย่างเดียวนะ
โอ้เบาหน่อยเบาหน่อยไม่มี
โอ้โหตายตาย
ใครยังไม่มีบัตรไปซื้อเลย เพราะว่าจะได้เห็นกันว่า
แล้วโปรโมชั่นมีให้เขาไหม
เอ้า ก็ไปดูสิในไทยทิเก็ตเมเจอร์
โปรโมชั่นมีเปล่า
มาโปรโมชั่นเราพูดถึงโปรโมชั่นดีกว่านะคะ
เออ โปรโมชั่นต้องมีนะ
คือโปรโมชั่นสำหรับบัตร s2o สงกรานต์ EDM เนี่ย คือเมื่อซื้อบัตรผ่านบัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพมาฟังกันดีกว่า
อ่าฮะ
ส่วนลด 20%เมื่อชำระผ่านบัตร Infinite นะคะแล้วก็ลด
ค่ะ
15%เมื่อชำระผ่านบัตรผู้นำพลาทินัม ส่วนลด 10%สำหรับบัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพประเภทอื่น และบัตรเดบิต Be First นะคะเฉพาะการซื้อบัตรผ่านเคาน์เตอร์ไทยทิคเก็ตเมเจอร์เท่านั้น
อ่าฮะ อ่าฮะ
รีบๆกันเลย
ให้ดูบรรยากาศนิดนึงว่าน้ำฉีดจาก 360 องศารอบด้านมันจะเป็นประมาณไหน
นี่มันฮอตเกินไปอ่ะ อันนี้มันฮอตเกินไป
อันนี้คือ แต่ว่าคนที่จะไปนี่อาจจะหุ่นไม่ใช่แบบนี้นะครับ
ใครบอก
ครับ
แต่เรามีดีเจชื่ออะไร Afrojack Deadmau5 และอีก เพียบนะฮะ
ฮะ
เคอร่าก็มาเคอร่าด้วยเนี่ยโอ้ตายตายตาย
นี่ไงนี่ไงมาจัดเต็มด้วยให้ดูพื้นที่หน่อยดีกว่านะฮะ หน้าปากทางเข้า RCA เกือบ 20 ไร่เป็นพื้นที่กลางแจ้งนี่เลย
นี่
ครับ
สร้างขึ้นมาใหม่ทั้งเวทีทั้งลาน และนี่คือตัวอย่างเวที 20 เมตรคือ
โอ้โห
สูงกว่าทางด่วนนะครับ
สุดๆเลยอ่ะ
โอ้โห
สูงกว่าทางด่วน ผมก็ตกกระใจ
โห
ฮะ
และบอกว่า โอ้โหทำไมมันสูงขนาดนี้นะฮะเขาบอกว่าก็มัน 30 ล้านนะครับ เวทีมันเลยจะสูงประมาณนี้
โอ้โห ฮะไม่ที่30 ล้านเหรอ
เออ
เลิศมากอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ย ไม่แล้วแบบ
ให้คุณเข้าใจนิดนึง
มีโซนทุกอย่างเป็นแบบเป็นเรื่องเป็นราวมากเลยอะดีอ่ะ
ให้ดูว่าที่ไปในงานเนี่ยนะครับ คุณจะได้เจออะไรบ้าง แล้วจากที่เข้าไปในงานฝั่งซ้ายจะเป็นโซน VIP ใช่ไหมฮะ
ครับ
อือ
ค่ะ
แล้วก็ฝั่งขวานี่จะเป็นนี่คือ
หือ
VVIP Villa
อ่า
เออนี่วิลล่า
ด้านในของวิลล่าคือจะจุประมาณ 20 คน
โอ้โห
ในวิลล่าเนี่ยหรือเป็นบ้านเนี่ยจะมีโซนเปียกและโซนแห้ง
ครับ
เลือกได้
นี่คือโซนแห้งข้างในมีแอร์นอนกลิ้งกันไปมาแล้วก็ดูงานเผื่อ
ค่ะ
เออ
ขี้เกียจออกมาไงก็นอน
อืม
อืม
กลิ้งกันอยู่ในห้องกันไปเพราะมันอยู่ทั้งวันตั้งแต่5โมงเย็นถึงตี 2 ได้กลับไปดูภาพใหญ่ที่เป็นลานเมื่อกี้นี้นิดหนึ่งได้ไหม
ครับ
ถึงตี
ฮะ
2เลยเหรอ
อาจจะเที่ยงคืนเที่ยงคืน แล้วเราไปเหมา after party ไงโทษทีโทษที
อ๋อ after party
ไม่แล้วเกิดอยากค้างคืนได้เปล่าอ่ะ
อ่ะแล้ว
ไม่ได
ไม่ได้สิ ไม่ได้สิ
้
ต้องโดนในประเทศออกนะครับ VVIP Villa ที่เป็นสีม่วงม่วงๆขวามือเห็นป่ะ
ค่ะ ค่ะ
ออกแนวสีมังคุดอ่ะนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
มีทั้งหมด8หลังต่อคืน
อือหือ
โอ้แล้วมีห้องน้ำ
ขายคืนละแสนแต่มันคุ้มเพราะอะไร เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาไม่อยากออกไปไหนเขาอยากกินฟรีอยู่ดีแล้วก็คือเรียกได้ว่าไปแล้วอยากจะมันกับเพื่อน
บางทีมีผู้ใหญ่ด้วยอะไรด้วย
ก็จะบอกว่าตอนนี้เนี่ยเต็ม
เต็มแล้ว
อ่าฮะ
โอ้โห
หมดแล้วเหรอ
เต็มแล้ว อาจจะยังมีเหลืออาจจะยังมี
4 วัน
บอกเลยว่าเหลือวันไหน
เหลือแค่ วันเดียว
วันแรกที่มี Dead Mouse เนี่ยเต็มปิดแล้ว
ค่ะ
นะขายดีมากวันที่ 2 ที่มีครัวล่าเหลือแค่หลังเดียวนะครับ
เออ
วันที่ 3 ที่เป็น Afrojack เต็มปิดแล้วหมดแล้วนะครับ
เต็มอยู่แล้วอัปเปอร์แจ็
โอ้โห
แล้ววันที่
คโอ
4 ที่มี Andrew Ariel เหลือแค่หลังเดียวนะครับ
โอ้ ย
ก็แปลกมากเลย
อือหือ
VVIP ไปก่อนอื่นเลยนะครับ
เออคนไทยอะไรอย่างเงี้ย
เออชอบ
เนาะโอ้เลิศจัง
ดีเลย
ก็เลยบอกว่าเอ๊ะหรือปีหน้ามีแต่
เลย
VVIP ดีกว่าไหมเออไม่ต้องมีบัตรธรรมดาแล้วนะฮะ ขายเกลี้ยงเลยนะครับ
เออ
อ่ะก็ถือว่านะเป็นช่วงหยุดสงกรานต์
ใช
ครับ
11 ถึง 14 นะคะ
่
ใครที่ไม่ได้ออกต่างจังหวัดต้องมาที่งานนี้เลยรับรองมันแน่นอน
อันนี้เป็นงานที่ฮอตสุดในประเทศไทยในช่วงสงกรานต์
ใช่แล้ว นี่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 รู้หรือยัง
เราได้สังเกตอะ
ว่า
ตอนนี้เนี่ยนะมีคลิปคลิปหนึ่งดังมากในโลกโซเชียล
ยัง จริงเหรอ
อะไรหรอ
จริงๆกดเลยดิกดเลย
อ๋อ subscribe ใช่ไหม
อ๋อคลิปใน
เออ
Woody Talk Channel
ใช่แล้ว
เอากดเลย